เฉพาะพม่าพม่าเริ่ม วางกรอบได้ที่ผ่านมาพม่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและทำการกวาดล้างกลุ่มต่อต้าน ขณะเดียวกันชนกลุ่มน้อยก็เกิดการปะทะกันขึ้นฐานพม่าก็พ่ายแพ้และก็ร่นถอยฐานพม่าถูก เค เอ็น ยู นะครับทำการยึดแล้วก็ยึดได้พร้อมอาวุธเป็นจำนวนมากในไทยก็ปรากฏว่ามีการกวาดล้างและสลายการชุมนุมของม็อบทะลุฟ้าที่เกี่ยวข้องกับแกนนำอย่างไผ่ดาวดินซึ่งเป็นกลุ่มแกนนำ ที่เป็นขบวนการล้มเจ้าโดนคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง สวัสดีครับมาพบกับผมเทิดศักดิ์ เจียมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกในประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะเป็นประเด็นร้อนๆเรื่องราวของการต่างประเทศ การต่างประเทศนะครับไปเริ่มกันเลยนะครับ ปรากฏการณ์วันนี้นะครับปรากฏว่ารัฐมนตรีกลาโหมสิบสองชาติแถลงร่วมประณามกองทัพของพม่า นะครับปราบนองเลือดวันเดียวนับร้อยศพ นะครับบรรดารัฐมนตรีกลาโหมจากชาติต่างๆกว่าสิบประเทศ ออกถ้อยแถลงร่วมประณามเหตุนองเลือดหนึ่งวันก่อนหน้านี้มีผู้เสียชีวิต นับร้อยคนในนั้นก็เป็นเด็กหลายคนนะครับกองกำลังด้านความมั่นคงเปิดฉากยิงใส่ผู้ชุมนุมประท้วง นะครับรัฐมนตรีกลาโหมของสิบสองประเทศในนั้นก็รวมถึงสหราชอาณาจักร ญี่ปุ่นออสเตรเลียประณามการใช้กำลัง ถึงกับตายกับพลเรือนของพม่าก็เป็นฝั่งของสหภาพยุโรปแล้วก็เป็นฝั่งที่สนับสนุนของสหรัฐอเมริกา ในขณะที่สหรัฐอเมริกาและก็ ยู เอ็น โวยพม่า สังหารโหดวันเดียวหนึ่งร้อยสิบสี่ศพ นะครับรัสเซียส่อเลือกข้างกองทัพ กองกำลังด้านความมั่นคงนะครับสังหารผู้คนไปแล้วจำนวนหนึ่งร้อยสิบสี่คนในนั้นก็เป็นเด็ก นะครับในการปราบปรามอันโหดเหี้ยมของผู้ชุมนุมประท้วงนะครับถือว่าเป็นความรุนแรง การนองเลือดมากที่สุดนับตั้งแต่เกิดการรัฐประหารตามรายงานของสื่อมวลชน อย่างไรก็ตามชาติยักษ์ใหญ่อย่างรัสเซียนะครับให้การสนับสนุนพม่าอย่างเปิดเผยหลังส่งผู้แทนระดับสูงเข้าร่วมทำการสวนสนาม วันชาติของพม่า ในขณะที่ Facebook นะครับทำการระงับเพจของประธานาธิบดี เวเนซุเอลาอ้างสมุนไพรช่วยรักษาโควิดได้ สื่อสังคมออนไลน์นะครับได้รายงานว่า Facebook ระงับเพจของนิโคลัสมาดูโรนะครับหลังจากอ้าง โดยปราศจากหลักฐานว่าสมุนไพรชนิดหนึ่งสามารถช่วยรักษาโควิด นะครับประธานาธิบดีเวเนซุเอลาอ้างในเดือนมกราคมว่าสมุนไพรใบไทม์ นะครับ ช่วยรักษาโควิดแต่คำกล่าวอ้างดังกล่าวทำให้ไม่สามารถโพสต์ข้อความบน Facebook ได้เป็นเวลา สามสิบ วัน โดย Facebook ระบุว่าผู้นำรายนี้ละเมิดนโยบายของบริษัทซ้ำๆในข้อมูลบิดเบือนเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า มาดูโรไม่ใช่ผู้นำคนแรกที่ถูกระงับบัญชีสืบเนื่องมาจากการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับโควิด สิบเก้า ของอธิบดีโดนัลด์ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาขณะที่ประธานาธิบดี ยาอีโบโซนารูแห่งบราซิลก็เคยถูก Facebook จัดการ จากการโพสต์ข้อความเกี่ยวกับไวรัสโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่เช่นกันซึ่งตอนนี้ก็ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์นะก็ทำ จะทำแพลตฟอร์มของตัวเองขึ้นมานะครับเพื่อที่จะสื่อสารกับสังคมโลก ในขณะที่ เกาหลีเหนือจวกโจไบเดนนะครับมีเจตนายั่วยุหลังประณามโสมแดงยิงขีปนาวุธ นะครับเกาหลีเหนือกล่าวหารัฐบาลของสหรัฐอเมริกา นะครับภายใต้การนำของประธานาธิบดีโจไบเดนว่ากำลังเดินผิดพลาด ในก้าวแรกและแสดงความเป็นศัตรูอย่างรากลึกในเกาหลีเหนือนะครับหลังจากที่โจไบเดนออกมาประณามการซ้อมยิงขีปนาวุธโสมแดงว่ามีเจตนาเพื่อ ป้องกันตนเอง นะครับในขณะที่อิหร่านกับจีนนะครับทำการจับมือกันอย่างเป็นทางการลงนามข้อตกลงความร่วมมือ ยี่สิบห้า ปี รัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศของจีน และอิหร่านลงนามความร่วมมือ ยี่สิบห้า ปีนะครับระหว่างสองชาติพันธมิตรในพิธี ถ่ายทอดสดทางสถานีโทรทัศน์ นะครับความสัมพันธ์ระหว่างอิหร่าน นะครับจะไม่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ปัจจุบันแต่ความมั่นคง ถาวรในเชิงยุทธศาสตร์หวังอี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศของจีนได้กล่าวกับสำนักข่าวอิหร่าน อิหร่านตัดสินใจอย่างอิสระในความสัมพันธ์กับชาติอื่นและ ไม่เหมือนกับบางประเทศที่เปลี่ยนจุดยืนการพูดคุยทางโทรศัพท์แค่ครั้งเดียวฮะซึ่งเป็นการพบกันระหว่างประธานาธิบดีฮัสซันโรฮานีก่อนลงนามข้อตกลงคาดว่าจะรวมถึงการลงทุนจากจีน ในภาคส่วนสำคัญเช่นพลังงานโครงสร้างพื้นฐานซึ่งก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้น ในขณะที่จีนก็ควันออกหูเลยนะครับก็ปรากฏว่าสั่งคว่ำบาตรสหรัฐกับแคนาดา นะครับหลังลงดาบอังกฤษก่อนหน้านี้เรื่องของอุยกูร์ในซินเจียง นะครับสำนักข่าว เอ เอฟ พี กับเอเจนซี่นะครับรายงานว่าปักกิ่งใช้เวลาสองวัน ในการจัดการตอบโต้ชาติตะวันตกต่อปัญหาของมุสลิมอุยกูร์นะครับโดยสั่งคว่ำบาตรสองสมาชิกสภาล่างของอังกฤษสภาสูงอังกฤษอีกสองคนรวมไปถึงองค์กรอีกสี่องค์กรนะครับ สั่งคว่ำบาตรเจ้าหน้าที่สหรัฐสองคนเจ้าที่แคนาดาสองคนห้ามเดินทางเข้าจีนฮ่องกงแล้วก็มาเก๊า นะครับ ในขณะที่การชุมนุมเกิดขึ้นทั่วสหรัฐอเมริกาเรียกร้องยุติความรุนแรงต่อต้านคนเอเชีย นะครับพวกผู้ประท้วงหลายร้อยคนเกี่ยวกับเขตแดนควีนของนิวยอร์กนะครับ ส่วนหนึ่งของการชุมนุมทั่วประเทศเรียกร้องให้หยุดความรุนแรงต่อคนในชาติเอเชียหลังจากเกิดเหตุกราดยิงในสปาหลายแห่ง ซึ่งมีชาวเอเชียและ เจ้าของใน แอตแลนตาส่งผลทำให้มีผู้เสียชีวิตหลายรายส่วนใหญ่เป็นชาวเอเชียการจัดชุมนุมนะฮะเกิดขึ้นทั้งหมดหกสิบเมืองทั่วสหรัฐอเมริกา ในนั้นก็รวมถึงมหานคร จอร์เจียซานฟรานซิสโกลอสแองเจลิสชิคาโกดีทรอยต์แล้วก็พอร์ตแลนด์ ซึ่งในสหรัฐอเมริกาเรียกร้องสิทธิมนุษยชนการละเมิดสิทธิมนุษยชนซึ่งปรากฏว่าประเทศที่มีการละเมิดสิทธิมนุษยชนมากเป็นอันดับหนึ่งกลับกลายเป็นสหรัฐอเมริกา ในขณะที่ยอดตายโควิด สิบเก้า ในบราซิลเพิ่มเกิน สามพัน ราย สองวันติดต่อกันเตือนระบบสาธารณสุขใกล้ล่มสลาย นะครับบราซิลยันผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มขึ้นใหม่ แปดหมื่นห้าพันเก้าร้อยสี่สิบแปด คน เสียชีวิตเพิ่มขึ้น สามพันสี่ร้อยสามสิบแปด รายในช่วง ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาจากการเปิดเผยของกระทรวงสาธารณสุข ถือเป็นวันที่สองติดต่อกันที่มีผู้เสียชีวิต สามพัน คนท่ามกลางคำเตือนเกี่ยวกับสถานการณ์ที่เลวร้ายระบบสาธารณสุขนะครับใกล้ถึงขีดจำกัดนะนั่นคือบราซิลฮะเมื่อวานก่อนก็มีคนติดเชื้อวันเดียว หนึ่งแสน คนในขณะที่ฟิลิปปินส์ทำการล็อกดาวน์ขั้นสูงนะครับในเมืองหลวงนะครับปริมณฑลหลังผู้ติดเชื้อพุ่งสูงกระฉูดจนเอาไม่อยู่ ฟิลิปปินส์ประกาศนะครับว่าประชาชน ยี่สิบสี่ ล้านคนใน และนอกกรุงมะนิลา จะเข้าสู่ล็อกดาวน์ในสัปดาห์หน้าในขณะที่โรงพยาบาลหลายแห่งในเมืองหลวง ประสบปัญหาในการรับมือจำกัดผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า เพิ่มอย่างต่อเนื่อง นะครับปริมาณความเข้มงวดของประเทศเศรษฐกิจที่มีประชากรราวประมาณหนึ่งในห้าเกิดขึ้นขณะที่เชื้อโควิด สิบเก้า สายพันธุ์ใหม่ กำลังทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อพุ่งกระฉูดอีกครั้งหนึ่งการควบคุมนานหนึ่งสัปดาห์นี้จึงถูกประกาศจากโฆษกทำเนียบรัฐบาลนะครับโฮรีโรกนะครับจะมีผลกับกรุงมะนิลาจังหวัดมณฑล สี่แห่งนะครับซึ่งมีการจัดการเดินทางอยู่แล้วนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้มีการแพร่ระบาดในวงกว้าง นะครับอีกประเด็นที่น่าสนใจฮะเป็นเรื่องแปลกๆที่เกิดขึ้น หนุ่มอินโดนีเซียนะครับทำเบาะ นะครับ มอเตอร์ไซค์พิสดารนะครับป้องกันสาวๆซ้อนท้ายโอ้โหมีแบบนี้ด้วยความหึงหวงเป็นเรื่องปกติ นะครับความสัมพันธ์ระหว่างคู่รัก แต่ไม่ใช่หนุ่มสาวชาวอินโดนีเซียคู่นี้ ดังนั้นฝ่ายชายจึงตัดสินใจสั่งทำเบาะพิเศษ นะครับเสียบตะปูไว้ หนึ่งร้อยดอกนะครับป้องกันไม่ให้สาวๆมาซ้อนท้ายจักรยานเพื่อให้ความสบายใจของแฟนสาวนะครับ ชาวอินโดนีเซียต้องทุ่มเทพิสูจน์ตัวเองอย่างสุดกำลังเอาอกเอาใจ บรรดาบรรเทาความหึงหวงของแฟนสาวนะครับหลังเธอกล่าวหาว่าพบเห็นสาวๆหลายคนซ้อนท้ายจักรยานยนต์ของเขา เพื่อหยุดข้อกล่าวหาและพิสูจน์ความภักดีของแฟนสาวนะฮะเขาก็ประดิษฐ์เบาะท้ายขึ้นมาใหม่ นะครับและตั้งมันบนจักรยานยนต์ของเขาซึ่งมันเต็มไปด้วยตะปูนับร้อยดอกเสียบปลายขึ้นด้านบนป้องกันไม่ให้มีคนซ้อนท้ายจักรยานยนต์ <laughs> โพสต์ดังกล่าวกลายเป็นไวรัลนะในช่วงข้ามคืนและมีคนแชร์ไป สองหมื่นแปดพัน ครั้งในช่วงเวลาใกล้เคียงกัน แรกเริ่มเชื่อว่าหญิงคงพอใจกับความคิดของเขานะฮะแต่ที่ไหนได้ไม่นานก็กลับมาเป็นว่ากลายเป็นผลร้ายต่อตัวของเธอเองโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนที่เธอเดินทางไปไหนต่อไหนเธอก็นั่งลำบาก นะครับด้วยเบาะเต็มไปด้วยตะปูเธอยังไม่สามารถซ้อนท้ายจักรยานยนต์นะของเพื่อนแฟนสาวไอ้แฟนหนุ่มได้ ดังนั้นเธอก็ต้องนั่งข้างหน้าในพื้นที่แคบๆภาพถ่ายที่ทำเอาชาวเน็ตฮากันท้องแข็ง และแน่นอนว่าถูกแชร์ออกไปอย่างกว้างขวางจำนวน หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ครั้งก็เรียกว่า แก้เผ็ดแฟนสาวเลยก็ว่าได้นะครับ ในเรื่องของงานวิเคราะห์นะครับเรือที่ถูกขวางที่คลองสุเอซนะฮะจนถึงขณะนี้ยังไม่สามารถที่จะ ขุดเอาเรือออกมาได้ถึงแม้หลายประเทศนั้น จะมีการช่วยกันอย่างต่อเนื่องก็ตาม ส่งผลทำให้สินค้าระหว่างประเทศในโซนของเอเชีย นะครับได้รับผลกระทบเป็นอย่างมาก ในขณะเดียวกันนะฮะสถานการณ์ตอนนี้ในเรื่องของพม่า นะครับปรากฏว่าเกิดการกวาดล้างเกิดขึ้นนะสาวงามที่มาประกวดในประเทศไทยนะฮะซึ่งเป็นสาวพม่าจากย่างกุ้ง ก็ปรากฏว่าให้การสนับสนุนม็อบในการพูดนะครับในเรื่องของการประกวดนางงาม เธอก็ปรากฏว่าพูดด้วย คำพูดที่โจมตีรัฐบาลทหารพม่าตอนนี้ก็ปรากฏว่าไม่กล้ากลับประเทศของตัวเองเพราะกลัวจะถูกจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมาย นะครับ เรื่องราวของสถานการณ์ในภาพรวมหลังวันที่ ยี่สิบแปด กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาภัยธรรมชาติภัยการเมืองการบาดเจ็บล้มตายของคนจำนวนมากคนที่มีชื่อเสียงและการเปลี่ยนแปลงทางการเมืองกำลังเกิดกำลังเกิดขึ้นในหลายๆประเทศ นะครับเหตุการณ์ในพม่าคงทำให้เห็นเช่นกันนะว่าสถานการณ์หนักขึ้นตอนนี้สถานการณ์แบ่งเป็นสองฝ่ายนะฮะ มหาอำนาจนะฝ่ายหนึ่งของรัสเซีย กับจีนฝ่ายหนึ่งเป็นของสหรัฐอเมริกา ประเทศที่ไปทำการคว่ำบาตร นะครับแล้วก็ออกแถลงการโจมตีพม่าขณะนี้ก็เป็นฝั่งของสหภาพยุโรป อายัดทรัพย์คว่ำบาตรบอยคอตพม่าสารพัดแต่จนถึงขณะนี้ยังคงไม่สามารถทำอะไรกับทหารพม่าได้ ในเชิงงานสังเคราะห์สถานการณ์จะยังคงเข้มข้นต่อไปยาวไปนู่นนะแต่หากกันจริงจังก็คงจะถึงเดือนพฤษภาคมสถานการณ์การต่างประเทศโดยเฉพาะพม่าพม่าเริ่ม วางกรอบได้ที่ผ่านมาพม่าประกาศสถานการณ์ฉุกเฉินและทำการกวาดล้างกลุ่มต่อต้าน ขณะเดียวกันชนกลุ่มน้อยก็เกิดการปะทะกันขึ้นฐานพม่าก็พ่ายแพ้แล้วก็ร่นถอยฐานพม่าถูก เค เอ็น ยู นะครับทำการยึดแล้วก็ยึดได้พร้อมอาวุธเป็นจำนวนมากในไทยก็ปรากฏว่ามีการกวาดล้างและสลายการชุมนุมของม็อบทะลุฟ้า ที่เกี่ยวข้องกับแกนนำอย่างไผ่ดาวดินซึ่งเป็นกลุ่มแกนนำที่เป็นขบวนการล้มเจ้าโดนคดีตามมาตราหนึ่งหนึ่งสอง จนถึงขณะนี้นะฮะสถานการณ์โดยรวมของโลกนะโควิด สิบเก้า นะฮะในบางประเทศดีขึ้นแต่ในบราซิลยังคงหนัก ในประเทศไทยก็ถือว่าดีขึ้นนะเป็นอย่างมากเลยแล้วก็เรามีการ พัฒนานะครับด้วยการ ให้จดทะเบียนอย.นะครับของ Johnson แอนด์ Johnson เป็นที่เรียบร้อยนะครับสถานการณ์โควิด สิบเก้า โดยภาพรวมของประเทศไทยไม่น่าเป็นห่วงนะครับ แต่ในต่างประเทศนั้นถือว่ายังคงน่าวิตกเพราะตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างบราซิลยังเพิ่มสูงขึ้นและเขา เขาเจอกันระลอกที่สี่ระลอกที่ห้าประเทศไทยยังคงอยู่สภาวะที่คงตัวอยู่ในระลอกที่สองนั่นเอง นี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทิดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
ชาเทิดฟ้าพระราชินี พระองค์นั้นทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชาติรักแดนดิน ศาสน์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทย อยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยและรวงรินทาแผ่นดินเอาไว้ เอาประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวิต จะอยู่อย่างจงรัก ตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดอย่างท้าทาย ใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดบนแผ่นดิน ที่ใหญ่ในศรัทธา ภูมิพลพระราชา เทิดฟ้าพระราชินี พระองค์ท่านทรงงานหนักและเหนื่อยอย่างนี้ เราคนไทยซาบซึ้งดีท่านทรงมีเมตตาเพียงใด จากคนหนึ่งคน คนเล็กๆที่ไม่สำคัญ มีเพียงใจสำนึกมันปลูกฝังความเป็นคนไทย รักชา รักแดนดินศาสตร์กษัตริย์จะทูลไว้ ปณิธานในหัวใจปกป้องไว้ไม่ให้ใครมาย่ำยี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม เกิดมาอย่างไทยอยู่ที่ไหนต้องมีศักดิ์ศรี มันจะจนหรือมั่งมีแผ่นดินนี้เท่าเทียมความเป็นไทย เลือดเคยไหลรวงรินถ้าแผ่นดินเอาไว้ ต้องประกาศให้ก้องไกลว่าคนไทยรักชาติยิ่งชีวี จะอยู่อย่างจงรักตายอย่างภักดี หนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอมจะอยู่อย่างจงรักอย่างจงรักตายอย่างภักดีตายอย่างภักดีหนึ่งชีวิตนี้ขอยอมพลีไม่เสียดาย ใจที่จงรักจะยืนหยัดยังท้าทายใครจ้องจะทำลาย เราพร้อมจะยอมตายใครจ้องจะทำลายเราไม่ยอม